กะหลีกมันทำแม่ลูกต้นไม้หั่นน่ะหลีกมันทำแม่ อืมถือแพมเพิร์สเจ้าของไปโรงเรียนนำ เอาเดินพาลูกไป ถ้าสิฮอดโรงเรียนแวะนั่นแวะนี่ มื้อนี้อากาศหนาวค่ะค่ะ สังเกตอันพื้นหญ้ามันจะเป็นอัน คราบขาวๆเนี่ยมันเป็นเห็นบ่ค่ะเป็นแม่มันเป็นแม่ ฮะ เออ มันเป็นอันแม่คะนิ่งอะค่ะ เป็นเกล็ดน้ำแข็งเลยเนาะค่ะ เดี๋ยวหิมะก็ตกแล้ว เอาเดินสิคะลูก ไป ไม่ต้องไปยุ่งของข้าเจ้าเดิน ปั๊บ ไปยัง เออเจอสิแล้วเอาเอา สำรวจเฮ้ยไม่เอา ปั๊บ ถอยออกมา ตู้ไปซะนี่ เธอสิฮอดไปแวะไปทุกเฮือน สำรวจ ไม่ต้องยุ่ง ข้าเจ้าสิตื่น เคาะหมดทุกเฮือนทุกหลัง มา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  ไม่เคาะลูกไม่เคาะบ้านคนอื่นเขา เอออ่ะลงไป มันสิโล มามามา มันสิลมของข้าเจ้าข้าเจ้าปักไว้ นั่นรถมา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  มาถอย
เอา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 
เอาเอาเอานั่นแหละรถเห็นไหมว่ารถปั๊บ มาเดิน ทุลักทุเลเมื่อเฮือไปโรงเรียนก็ได้ไป มา อืมเบิ่งเด้อค่ะ เฮ้ย อืมรถกระจกรถเขาเจ้าก็ได้ขูดน้ำแข็ง อ๋ออาเดบิลเลยนั่นแหละ รถก็ได้ขูดอัน ได้ขูดน้ำแข็งออกจากกระจกแล้วค่ะ ยามมันขึ้น อากาศเย็นน้ำแข็งมันเกาะ เห็นบ่ค่ะ ใบไม้ร่วง บางต้นก็ร่วงหมดหมดแล้วค่ะ บางต้นยังคงยั่งอยู่ ไป เดิน เอางั้นก็เอานั่งอยู่ตรงนั้นล่ะ งั้นแม่ไปแล้วนะ ไปโรงเรียน
Mama Hodi.
บอถือเอาเองของเจ้าของแม่บ่ได้ใส่น้ำ
Mẹ.
เอาเบิ่งเบิ่งมาถิ่มให้แม่ มาเอาไป
Mẹ.
มาถือไป งั้นไม่ให้โดนแล้วหมาม่าไม่ไปส่งแล้วถ้างั้นอ่ะ
Mama.
มา
Ba ba ba. Ba ba.
บ่ต้องถอนหายใจเฮ้อเฮ้อฮ่าฮ่าไปเดิน เออผู้หลานระวังจักรยานผู้เดียวเพิ่น ไปเดิน เห็นบ่ค่ะ หญ้าเป็นนั่นน้ำแข็งเกาะเลยบ่ต้องไปปีนหัวเขาเจ้าไปเดิน สิแล้วสิฮอดโรงเรียนบ่น้อมื้อนี้เนาะ เออไป ไปเร็วๆกิ๊กกี้รออยู่ เร็วๆอันนี้นะรออยู่ผู้สาวรออยู่เร็วๆสาวแขกถ่ายอยู่ลูกไหม เออเอาไปรถนะแม่ไปเลยนะไปเพื่อนเขาเจ้าน่ะ มาเร็วๆ ไปพูนไปเปิดประตูให้แม่หนุน ไปลูก เอาบ่ไปแม่นบ่มา อืม ไปเดิน เออเดโมล่าตรงนั้นแหละ ไปเปิดประตูให้มาม่าสิ ลีลาลี